ครับขณะนี้อาจารย์ลุงก็จะพาไป เที่ยวน้ำตก ยายหนิงกันนะครับ ตั้งอยู่ในตำบลพวา บ้านบ่อชะอม อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะครับ ไม่เคยมาครับ ก็คลำเส้นทางมาเรื่อยๆครับ มาชมบรรยากาศ ของสองข้างทางชนบท เส้นทางนี้เขาเรียกว่าเส้นทางชนบท สี่ศูนย์สองสาม นะครับ โอ้ชนบทล้วนๆเลย โอ้ เขาซับซ้อนเลย โอ้เข้ามาแล้วชื่นใจเดี๋ยว ไปให้ถึงจุดหมายปลายทางของเรา จะถึงไหมเนี่ย เขาว่าเขาว่าต้องผ่านสวนยางของชาวบ้านเข้าไปนะครับ มันไม่เชิงเป็น เป็นที่เที่ยวที่ว่า
อีกสองร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
อ้าว Google คุณคุณนาย Google ท่านบอกอีกสองร้อยเมตรจะถึงจุดหมาย เดี๋ยวลองไปดูครับ ถามคนนี้ก่อน เดี๋ยวถามเขาก่อนสสวัสดีครับน้ำน้ำตกยายหนิงไปทางไหนอะครับ ครับ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเห็น อ้าวถึงแล้ว โอ้ ครับ ขอบคุณมากครับ จะมีน้ำเปล่าไม่รู้เนี่ย
น้ำไม่น่าจะมีอ่ะ
<laughs> ชาวชาวพื้นที่ชาวบ้านก็อัธยาศัยดีครับ
คุณมาถึงแล้ว
โอ้เข้าทางนี้ นี่ไงน้ำตกเขายายหนิง ใช่ไหม เห็นไหม นี่ มีป้ายใช่ไหม ป้ายอ๋อผ่านสวนยางนี่ไง เออ ก็จะมีป้ายบอกนะครับแต่ป้ายเขา <laughs> สีเสือลอกหมดละแทบจะมองไม่เห็นเลย แต่ก็มี หน้าหน้าปากทางจะมี ป้ายชัดเจนอยู่ฮะน้ำตกเขายายหนิง ซอยหนึ่งทับสองหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลพวา นะครับอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีไปกันต่อ โอ้ สวยสวยสวยมากมาก ถ้าเห็นของจริงอะสวยแต่อันนี้เห็น เพราะว่ามันจะชัดมากเลยอะภูเขาอยู่ใกล้แค่มือเองอะ ก็เป็นทางเลนเดียวครับแต่ไม่ค่อย ไม่ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า ชาวบ้านเขาจะรู้เขาจะไม่นะ สองข้างทางเขาปลูกอะไรเนาะ ข้างขวามือเป็นสวนยาง ส่วนด้านซ้ายเป็นต้นอะไรไม่ทราบ โอ้เป็นป่าทึบเลยครับ เป็นป่าทึบเลย ตกอยู่ตรงไหนวะ มีตรงนี้มีพื้นที่หน่อยเห็นเขาบอกว่ากลับรถได้แต่คราวนี้ว่าน้ำตกคงจะต้องเดินเท้าไปต่ออีกหน่อยนึงเนาะ อ้าว โอเคเดี๋ยวเราเดินเท้ากันต่อครับ อันนี้ทำหน้า อ้าวโห ครับแล้วก็นี่เขาจะมี มีป้าย ป้ายแนวเขตเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะครับ น่าจะมีน้ำเพราะได้ยินเสียงน้ำอยู่ เพราะว่าเพิ่งหมดฝนยังไงก็ต้องมีน้ำ ไปครับ โอ้ อย่างเงี้ยอาจารย์อาจารย์ลุงชอบมากครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันเป็นที่เที่ยวตามธรรมชาติที่ไม่ใช่ตลาด ตลาดก็คือหมายถึงว่า ผู้คนรู้กันเยอะมากันเยอะ เที่ยวแล้วมันกลับกลายเป็นว่าเรามาแสวงหาความสุขสงบตามธรรมชาติ กลับกลายเป็นว่า เรามาหาความวุ่นวายพลุกพล่าน โอ้ป่าอุดมสมบูรณ์นี่เองครับถึงมี น้ำตกแต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะแต่เห็นแล้วล่ะ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยเข้ามาจาก เข้ามาจากทางใหญ่ไม่ลึกครับ ประมาณไม่ถึงกิโลดีด้วยครับ อ๋อนี่น้ำเข้าลงทางนี้นี่เอง นี่ไง น้ำ น้ำไม่มีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินเดินเราลองลองเดินขึ้นไป โอ้โหทีหลังมา ช่วงหน้าฝน เลย นี่ออกพรรษาแล้ว สวยงามมาก โอ้ นี่นะครับผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ ที่ธรรมชาติ เขารังสรรค์สร้างให้เรา หาซื้อไม่มีครับธรรมชาติเขาสร้างให้ล้วนๆอยู่ที่เราเราเราจะรักช่วยกันรักษาไหม แล้วก็มีต้นกล้วยป่า ไปครับเดินเดินขึ้นไปดูต้นน้ำตกกันครับ อาจารย์ว่าอาจารย์พอไหวอยู่ เดี๋ยวอาจารย์หาแนวขึ้นกัน เนี่ยครับยังมีความชื้นกับตะไคร่มอสอยู่ เดี๋ยว ต้องระวังลื่นหน่อยนะแต่ไม่ลื่นลื่นไม่มากเพราะว่า เพราะว่าเหลือแค่ความชื้น รองเท้าวันนี้ใส่รองเท้ามาดี รองเท้าคู่ใหม่มา มีลาย ลายพื้นรองเท้าดีเลย โอ้เย็นครับ สวยขนาดไม่มีน้ำยังสวยเลย เนี่ยครับถ้าจังหวะมีน้ำนี่ไม่ น้ำเขาก็จะไหลตามลำธารเนี่ยนะครับ โอ้ สวยงามมาก ขนาดไม่มีน้ำนะเนี่ย ไปครับไปต่อ ไหวครับไหว วันนี้กำลังใจดี วันนี้กำลังใจดี พามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ท่านผู้ชมท่านก็ คุณพี่พี่ท่านก็อายุรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกับเราก็หลายท่าน อายุห้าหกสิบ หอต้นน้ำอยู่นี่ เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวถ่ายภาพมุมกว้างดูดิ โอ้ เข้าใจว่าแหล่งน้ำตาน้ำ น่าจะอยู่ข้างบนส่วนนี่คือ คือนี่คือบ่อเมนเมนใหญ่ สวยสวยสวย เย็นด้วย เย็นเยือกเลย โอ้โห ชื่นใจมาก อันนี้ อันนี้เห็นเลยว่าน้ำลงมาจากเส้นนี้ ไหลมา พักที่บ่อใหญ่ แล้วก็ไหลลงไปต่อ นี่ต้นไม้ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆเลย โอ้ป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์ แล้วเขาก็ไหลลงสู่ข้างล่าง โอ้ สุดยอดแห่งความสวยงาม ขึ้นไป ขอขอขอขึ้นไปอีกหน่อย ไหนไหนมาถึงนี่ละ โอ้ เนี่ย ร่องรอยน้ำ อุ้ยอ่ะ นี่ โอ้โหสวยมาก เนี่ยแหละครับ ธรรมชาติแห่งความสมบูรณ์เห็นไหมครับ ที่ไหนมีความสมบูรณ์จะมีผีเสื้ออย่างที่อาจารย์ลุงเคย บอกอยู่ ในคลิปของ ภูเขาวัดสุขไพวัน เรื่องจริงเลยผีเสื้อสีเหลือง โอ้ วันนี้กับผมได้ไหว้พระสวดมนต์มา กับผมขอแผ่บุญให้แด่ พระคุณท่าน เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่ คุณลุกขะเทวดาพระคุณท่านทั้งหลายตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ได้รับความสุขบุญกุศลสุขกันนะครับ วันนี้กับผมมาเที่ยว น้ำตกยายหนิงครับ นี่มีเหมือนจะเป็นถ้ำด้วยครับ เห็นอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ เนี่ยครับความสวยงาม เห็นผีเสื้อไหมครับเหล่าผีเสื้อ ที่ไหนอุดมสมบูรณ์จะมีผีเสื้อครับ ซึ่งเขาจะอยู่คู่กับธรรมชาติ อาจารย์ลุงเห็นพงพงถ้ำนะครับเล็กๆก็เลยขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับพออาจารย์ถือกล้องด้วยครับ ใช่เลย ใช่เลยแต่จะขึ้นยังไง นี่สิ โอ้ โอ้ อาจารย์ลุงขึ้นได้แค่นี้ครับ ครับ เหมือนเป็นโพรงโพรงโพรงถ้ำโพรงน้ำ อยู่ภายในนะครับ ไม่รู้กล้องจะเห็นไหม โอเค ครับ